Welcome to English Down-under. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เริ่มต้นพูดภาษาอังกฤษ รวมประโยคพื้นฐานที่ควรรู้ ง่ายๆ พร้อมอธิบาย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย บทสนทนาที่ครูจะสอนในวันนี้ เป็นการพูดคุยทั่วๆไปไม่ได้เป็นทางการมากนะคะ เริ่มต้นจากการทักทาย สวัสดี ภาษาอังกฤษก็คือ hello hello หรือ hi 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 เรามักจะใช้พูดกับเพื่อน ต่อไปก็เป็นการแนะนำตัวชื่อของเรา ฉันหรือผม ชื่อ ภาษาอังกฤษก็คือ I แปลได้ทั้งฉันและผมเลย ตามด้วย am แปลว่าคือ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา ตัวอย่างเช่น ครูชื่อฟาง ก็ต้องพูดว่า I am Fang. I am Fang. ฉันคือฟาง หรือฉันชื่อฟางนั่นเอง เมื่อเราแนะนำตัวเราแล้วก็ต้องถามชื่อของเขาเป็นมารยาท คุณชื่ออะไร มีคำถามว่าอะไรก็คือ what is แปลว่าคือ เวลาที่ออกเสียงเชื่อมกันเร็วๆ จะออกเสียงได้ว่า what is your แปลว่าของคุณ name แปลว่าชื่อ What is your name? What is your name? ชื่อของคุณคืออะไร คำถามต่อไป คุณมาจากที่ไหน คำว่าที่ไหน ภาษาอังกฤษก็คือ where are เชื่อมกันเป็น where are you ก็คือคุณ from แปลว่ามาจาก Where are you from? Where are you from? วิธีตอบนะคะว่าฉันมาจากที่ไหน I'm ย่อมาจาก I am from แล้วตามด้วยประเทศหรือจังหวัดที่เราเกิดหรือว่าอาศัยอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น I'm from Thailand. I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย I'm from Bangkok. I'm from Bangkok. ฉันมาจากกรุงเทพ คำถามต่อไป คุณทำงานอะไร ถามว่าอะไรก็ต้องขึ้นต้นด้วย what do you do? What do you do? What do you do? วิธีตอบว่าฉันทำงานอะไร ภาษาอังกฤษก็คือ I work แปลว่าทำงาน as เชื่อมกันเป็น work as ตามด้วยอาชีพของเรา ตัวอย่างเช่น a teacher แปลว่าครู I work as a teacher. I work as a teacher. ฉันทำงานเป็นครู หรือนักเรียนอาจจะพูดสั้นๆได้ว่า I'm แปลว่าฉันเป็น ตามด้วยอาชีพ ตัวอย่างเช่น A student แปลว่านักเรียน I'm a student. I'm a student. ฉันเป็นนักเรียน เมื่อเราสอบถามประวัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะบอกว่ายินดีที่ได้รู้จัก Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้พบคุณ ต่อไปเป็นคำถามยอดฮิต คุณสบายดีไหม ขึ้นต้นด้วย how แปลว่าอย่างไร are แปลว่าเป็น เชื่อมกันเป็น how are you How are you? How are you? คุณเป็นอย่างไรบ้าง วิธีตอบง่ายๆก็คือ ฉันสบายดี I'm good. I'm good. แล้วก็ควรต่อท้ายไปด้วยคำว่า thanks ย่อมาจาก thank you ที่แปลว่าขอบคุณ เพื่อเป็นมารยาท I'm good, thanks. I'm good, thanks. นอกจากขอบคุณแล้วก็ควรถามกลับว่า แล้วคุณล่ะ เป็นยังไงบ้าง And you? And you? And you? หากเราจะตอบว่าฉันไม่ค่อยสบายดี ให้พูดว่า I'm not แปลว่าไม่ very well. I'm not very well. I'm not very well. ประโยคต่อไปเป็นการขอโทษที่รบกวน Excuse me. Excuse me. Excuse me. ประโยคนี้เราไว้ใช้ขอโทษเวลาที่เราต้องการจะสอบถามอะไร เช่น ขอโทษทีนะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเราต้องการขอโทษจากสิ่งที่เราทำผิดจริงๆ ฉันขอโทษ ให้พูดว่า I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. เมื่อมีคนมาขอโทษเรา ให้เราตอบเป็นมารยาทว่า ไม่เป็นไรหรอก ภาษาอังกฤษก็คือ That's okay. เชื่อมกันเป็น That's okay. That's okay. ประโยคต่อไป ฉันไม่เข้าใจ I don't ย่อมาจาก do not แปลว่าไม่ understand. I don't understand. I don't understand.
ฉันไม่รู้ I don't know. I don't know. I don't know. ฉันไม่แน่ใจ I'm not sure. I'm not sure. I'm not sure. ประโยคต่อไปเป็นการขอประทานโทษ ภาษาอังกฤษคือ pardon pardon เราไว้ใช้พูดเวลาที่เราฟังคนอื่นพูดไม่ทัน ขอประทานโทษนะ ช่วยพูดอีกทีได้ไหม คุณช่วยพูดอีกทีได้ไหม คำถามที่ถามว่าได้ไหม มักจะขึ้นต้นด้วย can you repeat แปลว่าทำซ้ำ that ก็คืออันนั้นหรือสิ่งนั้น เราก็ควรลงท้ายด้วย please เพื่อเป็นการขอร้อง Can you repeat that please? Can you repeat that please? คุณช่วยพูดช้าๆได้ไหม คำถามว่าได้ไหม ก็ต้องขึ้นต้นด้วย can you speak แปลว่าพูด slowly อย่างช้าๆ please Can you speak slowly please? Can you speak slowly please? ประโยคต่อไปหากเราไม่เข้าใจว่าผู้พูดพูดคำศัพท์อะไร ให้เราถามว่ามันหมายความว่าอะไร ขึ้นต้นด้วย what does it mean? What does it mean? What does it mean? เมื่อมีคนช่วยทำอะไรให้เรา เราก็ควรจะขอบคุณ Thank you เชื่อมกันเป็น thank you thank you และเมื่อมีคนมาขอบคุณ ก็ควรจะตอบเขาว่า ไม่เป็นไร ด้วยความยินดี You're ย่อมาจาก you are welcome. You're welcome. You're welcome. ประโยคต่อไป ขอความช่วยเหลือ คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เหมือนเดิมค่ะ ได้ไหม ขึ้นต้นด้วย can you help แปลว่าช่วยเหลือ me แปลว่าฉัน please Can you help me please? Can you help me please? เวลาที่ต้องการตอบคำถามใช่ไหม ได้ไหม ถ้าตอบว่าใช่หรือได้ ให้พูดว่า yes yes ถ้าตอบว่าไม่ใช่หรือไม่ได้ no no ถ้าตอบว่าได้เลย okay okay.
แน่นอน Of course, of course, of course. อาจจะ Maybe, maybe. ถ้าจะถามว่าฉันจะช่วยคุณอย่างไรได้บ้าง ให้พูดว่า How can I help you? How can I help you? How can I help you? ประโยคต่อไป คุณกำลังจะไปที่ไหน ขึ้นต้นด้วย where แปลว่าที่ไหน are เชื่อมกันเป็น where you going? Where are you going? Where are you going? วิธีตอบว่าฉันกำลังจะไปที่ไหนนะคะ I'm heading to แล้วตามด้วยสถานที่ที่เราจะไป ตัวอย่างเช่น The gym แปลว่ายิม I'm heading to the gym. I'm heading to the gym. ฉันกำลังจะไปยิม ถ้าจะถามว่าสถานที่นั้นๆอยู่ที่ไหน ให้เราพูดว่า Where is the แล้วตามด้วยสถานที่ ตัวอย่างเช่น toilet แปลว่าห้องน้ำ Where is the toilet? Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน วิธีบอกทาง ตรงไป Go straight on. Go straight on. Go straight on. เลี้ยวซ้าย Turn left. Turn left. Turn left. เลี้ยวขวา Turn right. Turn right. Turn right. ต่อไปเป็นการถามเวลา ว่ามันเป็นเวลากี่โมงแล้ว What time is it? มันเป็นเวลาอะไร What time is it? What time is it? วิธีตอบว่ามันเป็นเวลากี่โมงแล้ว ขึ้นต้นด้วย it's ย่อมาจาก it is ตามด้วยเวลาที่เป็นตัวเลข และ o'clock ตัวอย่างเช่น two แปลว่าสอง It's two o'clock. It's two o'clock. มันเป็นเวลาบ่ายสองโมง หรือสองนาฬิกา หากนักเรียนต้องการสั่งอาหาร สามารถพูดได้ว่า I would like to would like แปลว่าต้องการ order.
แล้วตามด้วยชื่ออาหาร ตัวอย่างเช่น I would like to order a pizza. I would like to order a pizza. ฉันต้องการสั่งพิซซ่า หลังจากทานเสร็จแล้วก็ต้องเรียกเก็บเงินหรือเช็คบิล ฉันขอเช็คบิลได้ไหม คำถามว่าได้ไหม ก็ต้องขึ้นต้นด้วย Can I get the check, please? Can I get the check, please? Can I get the check, please? มันราคาเท่าไหร่ How much is it? How much is it? How much is it? วิธีตอบว่ามันราคากี่บาท ขึ้นต้นด้วย it's ตามด้วยราคา แล้วก็ตามด้วยสกุลเงิน บาท It's twenty baht. It's twenty baht. มันราคา ยี่สิบ บาท ประโยคต่อไป จริงหรอ หรือจริงดิ ภาษาอังกฤษคือ really จริงหรอ เป็นประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบ ส่วน really จริงดิ เป็นประโยคอุทาน ที่ไม่ต้องการคำตอบ คำถามต่อไป คุณกำลังทำอะไร What are you doing? What are you doing? What are you doing? วิธีตอบว่าฉันกำลังทำอะไร ก็คือ I'm ตามด้วยกริยาที่เติม อิ้ง ตัวอย่างเช่น I'm studying. I'm studying. ฉันกำลังเรียนหนังสือ I'm working. I'm working. ฉันกำลังทำงาน สุดท้ายเป็นการจบบทสนทนา ลาก่อน Goodbye. Goodbye. แล้วเจอกันนะ See you. See you. See you. และปิดท้ายด้วยการอวยพร ขอให้เป็นวันที่ดีนะ Have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยนะ